ไหน ไหน
เมื่อกี้กูเห็นอยู่ตรงนี้นะ
ไม่มีอ้าว
มึงเอาไปไว้ไหน
อ้าวเอาไปไหนอ่ะเออ
มึงเอาไปไว้ไหน กูเห็นอยู่ตรงนี้ก่อนกูขึ้นไปอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีครับอ้าวไอ้เหี้ยสายชาร์จกูหลุดเลย
กูเห็นอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ไม่มีก็ขึ้นไม่มีก็ขึ้น ไม่มีก็ขึ้นสิไป
กูเจออะไรอยู่ตรงนี้
ไม่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ พูด
อยู่
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้
อยู่
มันไม่ได้อยู่ตรงนั้น มึงให้กูลงไปหา ทั้งที่มึงเจอแล้ว งั้นกูก็ไม่ได้เอาที่สายชาร์จมึงขึ้นมา
เอาไอ้เหี้ยวิ่งมา
แล้วมึงวิ่งขึ้นมาทำไม
ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยแล้วเว้ย
ก็แล้ววิ่งขึ้นมาก่อนทำไม หลอกให้กูลงไปด้วย
เออ
ลงไปเองเลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเราไปไหนอะ
ไป
ไหน
โยนอยู่ตรงนั้นแหละ
อยู่ไหน เอาดีดีดิ